ตัวเองได้ คาร่ากับอิเลนอร์ในช่วงเวลาหลายสิบปีหลังจากที่อิเลนอร์หนีออกจากเดวิล และเมื่อทั้งสองพบกันในเมืองเดียวกัน คาร่าก็มีเรื่องราวที่ต้องซ่อนความจริงของเธอเช่นกัน คาร่าเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตอมตะเช่นเดียวกับอิเลนอร์ เธอพบว่าอิเลนอร์เป็นเพียงคนเดียวที่เข้าใจความรู้สึกของเธออย่างแท้จริง และทั้งสองเริ่มใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะแม่และลูก คาร่าทำงานเป็นโสเภณีในเมืองที่หาเงินเลี้ยงชีพ เธอต้องใช้ชีวิตอย่างเงียบๆราวกับว่าความเป็นแวมไพร์ของเธอไม่มีผลต่อการดำรงชีวิต เธอต้องหลบซ่อนจากความจริงที่ว่าเธอกำลังฆ่าผู้ชายเพื่อรักษาตัวเอง ในภายใต้ความเจ็บปวดนั้น เธอก็ยังคงเป็นแม่ที่ดูแลอิเลนอร์ อิเลนอร์เริ่มโตขึ้นและมีความรู้สึกต่อโลกมากขึ้น เธอค้นพบว่าเธอสามารถรักได้ แม้ฐานะแวมไพร์และการเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับผู้ชาย คนหนึ่งที่ชื่อว่าแฟรงค์ซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่รักและเอาใจใส่เธอ อิเลนอร์ค่อยๆเริ่มเรียนรู้ความรัก อาจจะเป็นสิ่งที่เธอสามารถมีได้ แม้โลกที่เต็มไปด้วยความมืดมนและเลือด ในที่สุดดราเวลกลับมาหาอิเลนอร์และคาร่า หลังจากที่เขาได้ทรมานตัวเองจากการอยู่อย่างโดดเดี่ยวเป็นเวลาหลายสิบปี เขากลับมาหาอิเลนอร์เพื่อพยายามทำให้เธอกลับไปเป็นแวมไพร์เหมือนเดิม เขาต้องการให้เธออยู่กับเขาและกลับไปสู่การมีชีวิตอมตะที่เขารู้จัก เรื่องราวนำไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างอิเลนอร์และเดวิล เมื่ออิเลนอร์ตัดสินใจว่าเธอจะไม่ยอมให้ตัวเองกลับไปสู่โลกเก่า ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสูญเสีย เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตใหม่กับแฟรงค์และไม่ให้เดวิลมีอิทธิพลในชีวิตของเธออีกต่อไป ในตอนจบ อิเลนอร์และคาร่าต่างต้องเผชิญกับการต่อสู้ในการที่โลกไม่ยอมให้พวกเขามีความสุขได้อย่างเต็มที่ แต่พวกเขาตัดสินใจที่จะหาทางใหม่ในการใช้ชีวิต แม้ว่าพวกเขาจะต้องหลบซ่อนจากการเป็นแวมไพร์แต่พวกเขาก็ยังมีความหวัง และบางครั้งความรักก็ยังมีค่ามากกว่าการมีชีวิตอมตะ